สวัสดีค่ะ กิ๊ฟซ่าปิยานะคะ หรือว่ากิ๊ฟซ่า Girly Berry นะคะ วันนี้นะคะกิฟมีเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูที่กิฟอยากทานมาก แต่ว่าเมนูนี้นะคะมีเรื่องราวค่ะ คือว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ คุณแม่กิฟนะคะ ไปหาน้อง ซึ่งน้องสองคนของกิฟเนี่ยเรียนอยู่ที่อเมริกานะคะ ไปที่นิวยอร์กค่ะ แล้วกิฟก็บอกว่าอยากให้แม่กับน้องเนี่ยได้ลองทานสเต็กที่ร้าน Peter Luger ซึ่งร้านเนี้ยเป็นร้านที่มีมาอยู่เป็นร้อยปีแล้ว แต่ว่าตอนที่กิฟไปเนี่ยกิฟไม่ได้มีโอกาสได้ไปนะคะ เพราะร้านเนี่ยจองยากมากๆ กิฟก็เลยบอกว่าให้น้องชายกิฟเนี่ยจองให้แม่ยังไงแม่ก็ต้องไปทาน เพราะว่าแม่กิฟเนี่ยเป็นคนชอบทานสเต็กมากนะคะ น้องชายปรากฏว่าได้คิวที่หลุดค่ะ เขาก็เลยได้ไปทานกันวันนี้เลยไหนๆกิฟมารายการ The Big Kitchen แล้วนะคะ กิฟเลยให้ทีมงานค่ะปริ้นรูปนี้มาเลยแทนแทน ยังไงก็ตามนะคะ วันนี้กิฟคาดหวังเป็นอย่างสูงว่ากิฟเนี่ยจะได้ทานสเต็กที่รสชาติเหมือนร้าน Peter Luger แบบว่าเราไม่ต้องบินไปนิวยอร์กเลยค่ะทุกคน หวังว่าเชฟเอียนจะไม่ทำให้กิฟผิดหวังนะคะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม ร่วมกับ บริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทจิ้วหวดจำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สนับสนุนโดย ด้านรสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บนี่คือรายการ The Big Kitchen
The Big Kitchen เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันสวัสดีครับพี่แซค
เปลี่ยนชีวิตพิชิตฝันอ่า สวัสดีครับเชฟเอียน
อืม
อ่านี่กลางเดือนธันวาคมแล้วนะ
โอ้พี่แป๊บๆเลยจะสิ้นปีแล้วอะแทบไม่น่าเชื่อเลยครับ
อ่า น่าดี อ่าเราปฏิบัติการกันในครัวใหญ่ครัวเตก้าร่วมสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวครับ
อืมพี่แซค
อ่า ครับ
วันนี้ผมเอาใจผมเอง
อ่ะ
โอ้
หมายความว่าผมจะหมดสิทธิ์เอาแขกมาเหรอครับ
ก็ ไม่ใช่ไม่ได้หมดสิทธิ์ก็ผัดกันครับพี่
เอาผัดกันเหรอครับอ่างั้นยังไง
ผัดกัน ผมเนี่ยจะพาสาวสวยเกิร์ลกรุ๊ปมา
ว้าวเกิร์ลกรุ๊ปด้วยเหรอครับอ่า
เกิร์ลลี่เบอร์รี่
เกิร์ลลี่เบอร์รี่กิฟซี่
ไม่ใช่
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 แนนนี่
ไม่ใช่ไปดู วี ที อาร์ กันเลยดีกว่าว่าเขาเป็นใครครับพี่ไม่ต้องเดาแล้ว
เอาไปดูเลยครับ
เกิดมาไม่เคยกินสเต็กที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนใน
อ่
อื้อ
ชีวิต
าสเต็กเป็นร้อยปี
หือ ใช่ครับผม
แล้วเชฟจะสามารถทำได้ออกมาแบบนี้อ่า
ประมาณห้าสิบปีค่ะ
ไม่ไม่
อ่า อ๋อกิ๊ฟซ่าอ๋อโหเธอมีทั้งความเซ็กซี่นะแต่วันนี้จะพาความฮามา
อืม อื ม ครับ อืม
กับรายการ The Big Kitchen นะครับเชฟ
<laughs> ผมว่า
อ๋อ
หาไม่หยุดแน่ครับ
ผมเห็นในภาพโอ้โหเมนูของเธอถนัดทางเชฟเลย
ครับ อือฮึ ก็
เมนูเนื้อ
โอ้โห
อ่ะคุณผู้ชมต้องตามแกะดูว่าเชฟเอียนจะทำยังไงนะครับ
ได้เลยครับผม
ไปพบกับเธอเลยครับคุณกิ๊ฟซ่าครับเชิญเลยครับโอ้ โอ้
อือหือ
โอ้
แค่ตอนแรกนึกว่าคุณกิ๊ฟซ่าเดินมานี่แบบโอ้โหนึกว่าอยู่ที่
อ่า
Madison Square
อ่า
อ๋อหรือลาสเวกัสดีคะ
อ่า อะไรครับเนี่ยอะไรอะไรกิ๊ฟซ่า
คือว่าอย่างที่บอกไปอะค่ะว่าจริงๆร้านร้านสเต็กร้านนี้เป็นร้านที่กิฟอยากทานมาก
อ่า
ครับนะครับ
แล้วก็เป็นร้านที่อร่อยมากคือมีรสชาติที่แบบเป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นมากเลยอะค่ะ
อ่า
อือฮึ
เราก็โทรไปหาเขาบอกเป็นยังไงมั่งอร่อยไหมเราอยากทาน
อืมอร่อยอร่อยมาก
อืม
แม่บอกว่า เกิดมาไม่เคยกินสเต็กที่ไหนอร่อยขนาดนี้มาก่อนใน
อ่
อือ
ชีวิต
า
หือ
แล้วแบบ มันทอดหรือมันย่างหรือมันอะไร
อืม
อืมหมามาก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะแต่มันอร่อยมากๆอย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
อ่า
คือหน้าตามันเหมือนจะเป็นแบบกึ่งเกรียมแต่ว่าข้างในเนี่ยเขาบอกว่านุ่มมากแล้วข้างนอก
อ่า
ครับ
เนี่ยกรอบมากนี่คือสิ่งที่คุณแม่บอก
อ
อ๋อ
ื ม
เรากับคุณพ่อไม่ได้ไปอเมริกาครั้งนั้นไม่มีโอกาสได้ทาน
ครับ อือหือ
ก็เลยเนี่ยวันนี้ค่ะก็ต้องมาพึ่งเชฟเอียน
อ่า
<laughs>
เชฟมันต้องมีเทคนิคอะไรขนาดนั้นไหมครับถึงจะได้เนื้ออย่างคุณภาพอย่างที่กิฟซี่ว่ากิฟซ่าว่า
ครับ จริงๆอย่างแรกเลยนะครับที่อเมริกาเนี่ยเขาก็จะมีอ่าเป็นเหมือนสหกรณ์นะครับที่
อ่า
อืม
เขาแบบว่ารวมตัวกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาจะคัดเลือกนะครับเนื้อแบบเกรดดีๆมาทั้งนั้นเลยนะครับรสชาติเนี่ยของเขาดีมากนะครับ
อืม อ่า
ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบ grain fed นะครับก็คือ เลี้ยงด้วยธัญพืช
อ่
โอ้
นะ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะมีรสชาติแบบที่ค่อนข้างที่จะแบบว่าโอ้โหรสชาติเนื้อนี่อร่อยมากเลย
า
โอ้ย
อ่า
อ่า
นี่ไง
นะครับ จะไม่เหมือนกับแบบว่าของญี่ปุ่นนะครับก็คือว่าเขาจะเลี้ยง
อืม
อ่า
คนละแบบสไตล์กันนะครับแต่ก็จะมีไขมันแทรกหรือที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
marble เขาเรียก marble เพราะว่าเพราะหน่อยหนึ่งเรียกไขมัน
อ่า
อ่า
แทรกไม่เพราะ
เออเรียก marble ฟังดูเป็นหินอ่อน
marble ฮะเป็นหิน
อ่
นะคะเป็น
อ่อนนะครับ
า
หินอ่อนนะคะ
มีลายเป็นลายเส้นอย่างนี้อยู่ใช่ไหมครับอันนี้ก็
อ่า
ค่ะ
ดูแบบดีมากแล้วเขาก็จะเปรียบเทียบกันแล้วเขาก็จะดูนะครับว่าอันนี้ควรที่จะไปอยู่เกรดไหน
โอ้ยหิวโอ้ยหิวโอ้ยฟังแล้วหิวเลยค่ะ
นะ
อ๋อ
เชฟ
อ่าคนที่เขาอยากกินเนี่ยอ่
โอเค
อ๋
ครับ
า
อ
นะครับส่วนตัวที่เห็นเนี่ยเนี่ยครับ
อ่า
ค่ะ
เขาเอ่อจะเรียกว่า T-bone นะครับก็จะเป็นเนื้ออยู่สองฝั่ง
อืม
อันนี้เป็นฝั่งเซอร์ลอยก็คือสันนอกส่วนฝั่งนี้เป็นสันใน
อ่
ครับ
นะครับ
าสุดเลยค่ะสุดสุดสุด
คำ คำถามคือนี่เป็นสเต็กเป็นร้อยปีแล้วเชฟจะสามารถ
ครับ
ทำได้ออกมาแบบนี้
ผมมีประมาณสักครึ่งปีของเขาครับครึ่งส่วนครึ่งหนึ่งของเขาครับ
ประมาณห้าสิบ
อ่า
ไม่
ปีใช่ไหม
อ่า
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
อ่า
ผมกับพี่แซครวมกันก็เท่ากันนะครับพี่
เฮ้ยได้เมื่อกี้ของของเชฟไหนห้าสิบรวมผมไปก็ได้หกสิบนิดๆเอง
ไม่ใช่
ก็นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะลองกินของเชฟ
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
อ่า
อืม
ช่วงกลางปีเนี่ยจะไปลองกินของจริง
อ๋อ
อ่า
แล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็แท็กเชฟเอียนแล้วจะบอกว่าเหมือนมากเลยค่ะ
ใน อ่าอ่าเดี๋ยวต้องตามลุ้นว่าเราจะได้หน้าตาอย่างนี้หรือเปล่าเชฟเอียนจะทำเป็นเมนูอะไรครับ
ครับ ผมก็จะทำเป็นสเต็ก Peter Luger นะครับผมก็คือว่าก็จะเป็นแบบ
อ่า
condiment ที่มาแบบตามในรูปนี้เลย
อันนี้คือไซส์ไซส์อันนี้คืออะไรคะ
แบบนี้เลยนะ อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับมันนะครับผมเป็นคล้ายๆเหมือน gratinate แล้วก็จะมีแบบเบคอนนะครับเข้าไปเป็นแบบมีมันเสร็จแล้วก็
อืม ดูดีมาก อ๋ อ แต่อันนี้เป็นแฮมใช่ไหมคะ
ตัวนั้นก็จะเป็นใช้เป็นเบคอนเหมือนกันครับผม
อ่า
อ๋อเป็นเบคอนเห
เป็นแบบ smoke bacon นะครับเขาเอาไปย่างเฉยๆเท่านั้นเองก็คือว่าหมักดองมาเสร็จเรียบร้อยแล้วมีความเค็มนะครับมีลมควันนะครับอันนี้ก็จริงๆแล้วเป็น
รอ โอ้ อ๋อ
side นะครับ
ค่ะ
อืม
side dish นะครับหรือว่าเครื่องเคียงมาด้วย
ไซส์ ค่ะ
อ่า
ส่วนอันนี้ก็จะเป็นซอสเป็นแบบว่าเกรวี่นะ
อ่
อ๋อเป็นเกร
ครับที่
า
วี่โอเค
ใช่ครับผมจะเสิร์ฟมาด้วยกันแล้วก็จะมีขนมปังนะครับ
อ่า
อื
หลายๆอย่างนานาชนิดครับผม
ม
อ่าหมายความว่าจะเห็นหน้าตานี้เลย
อือหือ
ให้กับกิ๊ฟซ่าอ่า
<laughs>
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสุดหินที่เชฟเอียนจะต้องถอดสูตรสเต็กในระดับตำนานกว่าร้อยปีจากร้าน Peter Luger Steakhouse ณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเพื่อสานฝันให้กับกิ๊ฟซ่าที่อยากจะลิ้มลองรสชาติตามคุณแม่ของเธอที่เคยไปชิมมาแล้วงานนี้เชฟเอียนจะยกระดับรสชาติตามสูตรต้นตำรับเพื่อพิชิตฝันได้หรือไม่เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อช่วงหน้านะครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก เบอร์ทอรี่น้ำมันมะกอกอันดับหนึ่งของโลกที่ใส่ใจสุขภาพคุณ
กลับมาชมกันต่อในช่วงที่สองซึ่งช่วงนี้เชฟเอียนจะลงมือทำเมนูสเต็ก Peter Luger สเต็กในระดับตำนานกว่าร้อยปีจากร้าน Peter Luger Steakhouse ณนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาให้กับกิ๊ฟซ่าในวันนี้และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่เชฟเอียนจะเตรียมรังสรรค์และที่เห็นถังกลมๆรูปร่างแปลกตาสีเขียวๆมันคืออะไรจะเกี่ยวข้องกับจานสเต็กระดับตำนานนี้หรือไม่ไปชมกันเลยครับ
วันนี้ผมก็เลยพา
อ่า
sous chef มาด้วยครับ
ฮะ
เป็น sous chef ผม <laughs> ไม่ใช่
เป็น machine
ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนกับเตาถ่าน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเขาเก็บความร้อนได้ดีนะครับ
อ๋อ
แล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ก็เตานี้ประมาณเกือบห้าสิบกิโลได้
โอ
โอ้้
หนักมากครับผม
ยกมาเองเลยเหรอครับมันคือเตาถ่าน
ครับ มันเป็นเตาถ่านครับผม และด้านในก็คือถ่านเพื่อต้องการที่จะเก็บความร้อนและระอุนะครับผม
อ๋อ
ตอนนี้ผมก็ใส่ถ่านเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ค่อนข้างที่จะร้อนนิดนึงจะจับตรง
อ๋อ
ค่ะ
นี้ได้นะครับ
แล้วเราใช้แบบอั้งโล่บ้านเราไม่ได้เหรอครับ
ก็คือความร้อนนะครับ มันจะกระจายออกด้านบน
อ่า
อ๋อ
แต่คนนี้เนี่ยเราต้องการความร้อนระอุเพื่อต้องการที่จะให้ เขาเนี่ยมีความร้อนแล้วก็สุกนะครับ
อ่า
แบบได้อุณหภูมิที่ควบคุมอุณหภูมิที่ดี
อ๋อ
โอเคตรง
อ่า
โอเค
นี้ก็มีส่วนที่เราจะทำกันเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน
อ่า
ค่
นะครับผม
ถุงมือนะครับอ่า
ะ ค่ะ
นี่ฝากพี่แซคนะครับสับโรสแมรี่ให้ทีนะครับแล้วก็กระเทียมสับใช่ครับผม
ครับ อ่า สับละเอียดนะครับ ครับ
อ่า
แล้วเดี๋ยวเราจะหมักด้วยน้ำมันมะกอก
แล้ว
ถ้าสมมติว่าเราเด็ดก้านมาด้วยนี่เชฟจะตะตะคอกใส่เราไหมคะ
ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าจริงๆเขาก้านเขาค่อนข้างนิ่มมากเลยครับผมนุ่มมาก
อ๋อ โอเคค่ะ
ไม่เป็นไรครับเพราะว่ากิ๊ฟซ่าจะต้องกินเอง
อันนี้ผมก็ต้มเอามันฝรั่งมานะครับแล้วก็ต้มพอเดือดเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาผัดเป็น
ค่ะ อ๋อ
เครื่องเคียงสำหรับจานจานนี้
ค่ะ
ได้มามันส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ผมใส่เนยลงไปในกระทะนะครับเพื่อที่จะมาผัดก็จะลงด้วยหอมใหญ่
แล้วถ้าสมมติว่าเชฟทำอร่อยกว่าที่ร้านเขาแล้วหนูทำไงคะ
ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวเราเปิดเอ่อปีเตอร์ ปีเตอร์ปีเตอร์เอียนลูก้าที่นี่ครับ
เอียลูก้า แล้วแข่งกับ
อ่า
Peter Luger
อ่า
เออ
เดี๋ยวให้พี่แซคเทน้ำมันมะกอกฝาเขียวนะครับ extra virgin
Extra Virgin นะครับ
ผมใส่เกลือนะครับในหอมใหญ่ในกระทะนี้พริกไทยเล็กน้อยใช่ครับผม
ใส่ในถ้วยนี้เลยเหรอครับ
ตอนนี้ก็อยากจะให้ใช่ครับผสมให้เข้าด้วยกันแล้วก็เราทาไว้บน
คน ดูท่ากิฟก่อน
เนื้อของเราเลยได้เลย
ดูท่ากิฟ
นั่นเลยสิ
ตอนนี้ครับผมก็มาหั่นเบคอนลมควันนะครับใส่ลงไปในหอมใหญ่ของเรานะครับหลังจากนั้นแล้วผมก็จะใส่มันลงไปนะครับ
เก่งมากค่ะพี่แจ๊ค
อ่าหนูดูทางโน้นเถอะ <laughs> ทางโน้นมืออาชีพ
เกลือพริกไทยเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไทม์ที่เหลือลงไปด้วยนะครับให้มีกลิ่นหอม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
เชฟเด็ดเร็วกว่ากิฟเยอะมากเลยนะคะ
<laughs> ก่อนที่จะนำมาปิ้งย่างเนี่ยแนะนำว่าให้เอามาทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องเพื่อว่าเนื้อจะได้ไม่เย็นเกินไปด้านใน
ค่ะ
งั้นเราก็จะพักเอาไว้นะครับ
ครับผมตอนนี้นะครับผมก็จะมาหั่นนะครับตัวที่เป็นเบคอนตัวนี้ใช่ครับเป็นสโมกนะครับลมควันมาเบคอนดิบนะครับ
ค่ะ
ระหว่างที่รออีกนะครับเบทั้งเบคอนด้วยนะครับทั้งมันของเราด้วยนะครับผมก็จะมาอุ่นซอสนะครับเป็นเกรวี่ที่จะเสิร์ฟคู่กันไป
อืม
อืม
ช่วงระหว่างที่รอนะครับมาดูตอนนี้ก็เกือบจะสองร้อยองศาเซลเซียสประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่นะครับผมก็จะนำ
อืม
เบคอนของเราเนี่ยมาใส่เข้าไป
อ่า
นะครับตอนนี้เราก็มานะครับเอาเบคอนของเรานะครับ
อืม
ใส่ลงไป
ความร้อนในเตาก็ได้แล้วนะอ่า
ได้แล้วครับผม นะครับ
โอ้โหฟังเสียงสิคะพี่แจ๊ค
ได้ยินเสียงนะครับ
นั่นน่ะสิครับอ๋อ
สู้ซ่าสู้ซ่า
นะครับผมก็จะปิดฝาไว้นะครับเพื่อต้องการได้เก็บความร้อนไว้ มันของเรานี่เกรียมนะครับหอมได้ที่แล้วนะครับเกือบจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเพิ่มโรสแมรี่เข้าไปก้านหนึ่งนะครับเพื่อต้องการที่จะให้เขามีกลิ่นหอมหน่อยหนึ่งแล้วก็ไทม์นะครับ
อ่า แล้วเมื่อกี้ให้น้องกิฟเขาเอาก้านออกทำไมครับ
อันนั้นสำหรับตัวนี้ครับ
ถามโดนใจมาใช้หนูทำไมตั้งนาน
หนูจะได้มีอะไรทำบ้าง
อ่า อืมโอเค หลังจากนั้นครับผมจะกรองน้ำมันออกเล็กน้อยจากที่เราผัดพวก
อืม
หอมใหญ่นะครับเบคอนนะครับ เราก็จะให้กิฟซ่าช่วยหน่อยนะครับก็คือแค่แค่กดเท่านั้นเองครับผมกดไม่ต้องกดเยอะครับผม
ทำอะไรคะ อ๋อโอเค หนูอยากกินแบบไหนหนูก็กดแบบนั้นเลยลูก
โอเค
โอเคไหมคะ
ดีเลยครับผมอ่าใช้ได้
อ่า
เขาก็ต้องชมแหละ
อื ม
<laughs> เราอยู่หน้ากล้องเขาก็ต้องชมแหละ
ครับครับตอนนี้
ประมาณนี้นะคะ
ใช้ได้ใช้ได้
ให้ใส่ในกระทะให้ผมได้เลย
อ่าแบบนี้มาแบบนี้
เฮ้ยรอดไปหนึ่ง
อ่าขนาดนั้นเลยนะโอ้โห
<laughs>
ผมก็จะย้าย เบคอนของเรานะครับมา
ครับ
ค่ะ
ที่เตาอบนะครับผม
ค่ะ
จะเห็นว่าจานนี้เนี่ยต้องใช้เทคนิคถึงสองอย่างนะในเตาถ่านแล้วก็เตาอบ
ค่ะ
โอเคตอนนี้เราก็มาต่อส่วนที่เป็นเนื้อของเรา
อ่าพระเอก้แล้วพระเอก
โอ
ครับ นะครับอยากจะให้กิฟซ่าช่วยเชฟ
ค่ะ
ไม่ต้องเยอะมากครับบดเกลือหน่อยหนึ่ง
ค่ะ เหรอ จะเค็มไหมอะคะ
อืม
ไม่เค็มหรอกครับผมอันนี้
เมื่อกี้ก็ใส่ไปพอสมควร
เดี๋ยวครับ ให้พี่แซคช่วยกลับด้านให้ทีนะครับด้านข้างด้วยใช่ครับ
ครับ ได้ครับ อ่า
ตัวนี้ผมก็จะปิดไฟตัวนี้นะครับผมปิดไฟ
อื
ว้าว
ม
หอมมากเลยครับ
ดูดีมากค่ะ
อืม <laughs> เนี่ยนะของชอบของคนที่ชอบนี่เนาะอ่า
<laughs> ดูดีเหมือนในรูปเลยค่ะ
ไม่ได้รู้
อ่ารูปแรกมาแล้ว
ซอสเราก็ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมมาดูเบคอนแป๊บหนึ่งได้กลิ่นเหมือนกัน นะครับผมก็เอาเบคอนออกมานะครับ
อ๋อ สิ
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเดะ
อ่า เด๊ะเลยเหรออ่า
เหมือนเดะ
อ่าจัดเรียงแล้ว
อือหือ
กิฟซ่าช่วยทา maple syrup ให้เชฟหน่อยหนึ่งนะครับ ก็อาจจะแบบว่ายกไว้มือหนึ่งก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาจัดการกับตัวนี้
ค่ะ กินหวานไหมคะ
ไม่หวานครับนะ
มันจะไม่เหมือนตรงกิมนี่แหละ
ไม่เป็นไรเผื่อใช้ไม่ได้ก็เอาไปทำ เนื้อย่างน้ำตก
โอเคตอนนี้
ได้ค่ะ
ตอนนี้ไฟขึ้นมาได้แล้วนะครับ
เวลาเปิดหรือปิดนี่มัน
ใช่ครับผมก็คือตัวเปิดเนี่ยเขาเหมือนกับเขามีออกซิเจน
เพื่อ อือฮึ
เขารับอากาศจากตรงนี้เข้าไป
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะมีอากาศเพื่อต้องการที่จะให้ถ่านเนี่ยไหม้แต่ถ้าสมมติเขาปิดเมื่อไหร่ปุ๊บ
ค่ะ
เขาไม่มีออกซิเจนเขาก็จะหายใจไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ่านก็จะมอดหมดเลย
อ่าฮะ อ๋อ
และตอนนี้เนื้อส่วน T-Bone ก็อยู่ในเตาย่างเหล็กหล่อที่มีตัวควบคุมอุณหภูมิความร้อนเพื่อให้ได้เนื้อสเต็กสุกในอุณหภูมิที่พอเหมาะตามแบบต้นตำรับความร้อนจะค่อยๆแทรกซึมให้เนื้อด้านในสุกแบบ medium rare ซึ่งเราจะปล่อยให้เนื้อและเตาย่างทำหน้าที่ประสานกันและกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูหน้าตาของเขากันว่าจะออกมาเป๊ะตามแบบต้นตำรับหรือไม่สักครู่เดียวครับ
สนับสนุนโดยตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง น้ำดื่มตราสถานีรักโลก
มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการซึ่งช่วงนี้เราจะมาดูหน้าตาของเนื้อ T-Bone ที่ถูกย่างในเตาย่างเหล็กหล่อว่าจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไรและจะน่ารับประทานแค่ไหนรวมถึง texture หรือรสสัมผัสต่างๆจะคล้ายสเต็กในระดับตำนานจากสหรัฐอเมริกาแค่ไหนไปดูเนื้อสเต็กชิ้นนี้พร้อมกันเลยครับ
นะครับตอนนี้
โอ้โห
เนื้อของเราผมคิดว่าน่าจะได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม
อ่า
โอ้
อ๋อ
ดูดีมากเลยค่ะเชฟ
อืม
อ๋อมันควบคุมสีได้อ่าเหมือนเลยเหรอครับ
อุ้ยเหมือนเลยอะ
เกรียมดีไหมครับ
อ่า
อ๋อ
ผม
ใช่ตรงเนี้ยตรงส่วนตรงเนี้ยค่ะ
อ
อืมื นะครับ
ม
อ้าวอื
เดี๋ยวเราก็จะพักไว้
ม
สักครู่หนึ่งนะครับ
อ่า
โอ้เกรวี่
นี
้
กิฟนี่เห็นไหมเชฟเอียนจัดสรรแบบเหมือนเลยนะ
ครบ ครบเลยค่ะ
อ่
อื
ครบ
าซอสนะอ่
ม
อืม
า โอ้
ตอนนี้เนื้อเราก็พักเรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ก็เป็นการพักเนื้อที่ดีถ้าสมมติหั่นตอนนี้เลยเลือดไหลออกมาเนื้อแห้งทันทีเลย
อ๋อ
อ่า
ครับผมเรามาต่อนะครับที่
อ่า
ค่ะ
ตัวที่เป็นเนื้อ
อ่า
นะครับ ตัวนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบฝั่งของสันนอกฝั่งนี้เป็นฝั่งสันในนะครับผม
ได้ไหมได้ไหมความสุก
มีเดียมแรใช่ไหมคะอืม
อืมเป็นไงครับ
โอ้โหสี
อืมอืม
อืม
นี่ได้เลยอ่ะอ่า
อืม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 อื้
โอ
ม
ยถูกใจเธอมากอ่า
อื ม
กับฝั่งนี้เป็นส่วนที่นุ่มหน่อยหนึ่งตัวนี้จะเป็น Tenderloin หรือว่าสันใน
ค่ะ
นะครับผม ตัวนี้จะมีไขมันแทรกน้อยนะครับ
นะถือไว้เลยไหมครับ
ถือไว้เลยค่ะ
อ่ากดดันกดดันคุณเชฟเอียนอ่า
กดดันเชฟ
<laughs>
อ่าแล้วครับคุณผู้ชมดูเลยนะครับอ่า
โอ้โห
เล็กน้อยนะครับตัวนี้เป็น
ค่ะ
pink salt Himalayan pink salt นะครับ จะมีความเค็มหวานของเขาใน
อ่า
ค่ะ
ตัวเองครับ
อืม
พริกไทยที่แบบว่าเราบดเองเล็กน้อยนะครับ จะมีกลิ่น
อ่า
โอ้ดูเชฟเอียน
โอ้โหเชฟไม่เบาค่ะ
เชฟเอียนเอาใจคุณขนาดนี้คุณคิดดูสิอ่า
<laughs> เชฟไม่โอ้โห เหมือน
อ่า และนี่และนี่เชฟ
เหมือนเลย
ครับ
คือ
นี่คือสเต็ก Peter Luger นะครับ ตามที่กิ๊ฟซ่าได้ขอไว้ครับผม
ค่ะ
โอ
โอ้
เมนูพิชิตฝันของกิ๊ฟซ่าครับโอ
ย ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
้
และนี่ก็คือสเต็กในระดับตำนานกว่าร้อยปี ที่สายเนื้อสเต็กต้องร้องว้าว เนื้อ T-Bone ที่ย่างสุกแบบ medium rare มีความนุ่มละมุน ได้ขอบที่เกรียม ตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นรมควัน เสิร์ฟคู่มากับน้ำซอสเกรวี่ที่มีรสชาติกลมกล่อม พร้อมขนมปังและเบคอนแบบหนา ได้กลิ่นรมควันอ่อนๆ ตัดรสชาติความหวานละมุนด้วยเมเปิลไซรัปซึ่งสเต็กเนื้อจานนี้จะถูกใจและสามารถพิชิตฝันกิ๊ฟซ่าได้หรือไม่ไปลุ้นพร้อมกันกับคำนี้เลยครับ
ถึงเวลาแล้วใช่ไหมคะ
อ่างั้นภาพนี้เก็บเลยนะ
เก็บเก็บเลยค่ะ
ได้ตามนี้แล้วนะอ่างั้นเก็บเลยอ่า
ได้ตามแล้วถูกต้อง อืม
เดี๋ยวผมทำจานให้
ได้ค่ะ
อ่า
ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมถอดหน้ากากก่อนนะคะมันเป็นช่วงเวลาแห่ง
อ๋อ
ความสุขนะคะ
อ่าได้ชมทั้งความสวยแล้วก็ได้ชมทั้งความสุขที่จะชิม
<laughs> อ่า ถ้าติดใจทำไงคะเชฟ
ติดใจเดี๋ยวทำให้ใหม่ใช่ไหมครับพี่แซค
อ่
<laughs>
ใช่ไหมครับพี่แซค
า ได้เลยครับอ่า
โอเค โอ้ อืม ให้คุณผู้ชมดูก่อน
อ๋อ
ว่าในจานเมนเนี่ยเชฟมาทำจานให้ด้วยนะคะมี presentation ด้วยนะ
อื ม
อ่า
คะอ่ะเดี๋ยวกิ๊ฟจะเริ่มเลย
เกลือเล็ก
โอเค
เกลือเล็กน้อยอ่ะ
อ่ะมา
โอ้ โอ้โห เธอมันจะเปล่งอะไรออกมา
อืม
คือด้วยความที่เป็นเนื้อ ยู เอส อะต้องบอกคนคนก่อนว่าด้วยความที่เป็นเนื้อ
อ่า
ยู เอส อะค่ะคือมันจะมีความแบบได้ได้เคี้ยวแต่
ครับ
อ่า
ด้วยความได้เคี้ยวนั้นอะคือมันจะไม่เหนียวแล้วมันจะนุ่ม
อืม
ซึ่งเชฟอะเลือกเนื้อมาเป็นแบบนั้นแต่ด้วยความที่ตรงตรงขอบอะมีความกรอบเหมือนกับที่แม่เคยอธิบายให้
อื
อ๋
ฟัง
ม
อ
เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่รู้หรอกว่าเอ่อที่นั่นเนี่ยเป็นยังไงแต่ว่าของเชฟเนี่ยก็คือมีสิ่งที่แม่เราบรรยายเกิด
ครับ
อ๋อ
ขึ้น ก็คือเนื้อมีความเป็น
อืม
ยู เอส แล้วขอบอะ
ครับ
กรอบ
โอ
อืม
ค่ะ
้
Smoked bacon นี่คือแบบเป็นแบบสไตล์อเมริกันเลยค่ะ
อ่า อ่า
คือใช่มีความเป็น
อืม
maple syrup แล้วก็
นี
มีความแบบ
่ dip
โอ้
อืม
ซอส
ใช่ต้องแบบนี้ค่ะ ใช่ อืม ใช่ มันต้องเป็นแบบนี้ค่ะ คือฝั่งสันในเนี่ยจะมีความนุ่มกว่าสันนอก
อ่า อ่า
คือไม่ต้องเคี้ยวเยอะ
อืม
อืม
แต่ว่า
จะมีมันน้อย
จะมีมันน้อย แต่ไม่ต้องเคี้ยวเยอะ แล้วก็แบบเนี่ยคือมันเป็นร้านสเต็กที่ดี
อืม
อ่า
นี่เป็น steakhouse ที่ดีนะ
อืม
อ๋อ
คะ โอ้ขอบคุณเชฟเอียนมากค่ะอร่อยจริงๆ
อ๋อ
อร่อยจริงๆ ถือว่าได้อารมณ์อยู่เลยอ่ะเดี๋ยวจะไป
อ่า
ไปไปครึ่งทางไปครึ่งทางแล้ว
เดี๋ยวจะเอาอันเนี้ย เดี๋ยวจะเอาอันเนี้ยไปให้เขากินที่บ้าน
อื
อ่า
ม
แล้วเดี๋ยวจะไปถามเขาว่าเหมือนไหมร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะต้องบอกว่า อืม อันนี้อร่อย
อ่า
อ่า
มาม่าว่าเหมือนนะ
อ๋
อื
เงี้ย
ม
อพูดซะแบบอ่ากิฟซี่พี่ขอไปชิ้นหนึ่งได้ไหม
อืม อืม ได้ค่ะได้ได้
ให้พี่ไม่ต้องขนไปให้คุณแม่หมด
<laughs> ได้ได้
โอ้โหผมว่าเป็นมื้อที่เชฟเอียน ใช้ฝีมือเต็มที่เลยนะ
ผมก็คิดว่าผมอาจจะได้เคยไปโชคดี
อ่า
ตรงโจทย์พอดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือที่โชคดีเพราะว่าเคยไปกินมาก่อนแล้วก็เลยก็รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ อ่า
คือด้วยรสชาติของพวกเนี้ยรวมกันเนี้
อืม อ่า
อืม
ยค่ะคิดมีความรู้สึกว่ามัน มันได้อารมณ์เหมือนเราไปนั่งอยู่ตรงนั้น
อืม
เหมือนเราเดินอยู่แบบ
อ่า
บนสะพานบรุกลิน
เออมองเห็นเลยนี่
น่าน่า
อยู่ในอยู่ในซีรีส์แบบ Sex and the City เดิน
อ๋อ
เออ
เก๋ๆอยู่
โอ้โห
โห ขนาดนั้น
Sex and City
อ่า
โอ
ผมผ้มนึกไปถึง Godfather
โอ้ ใช่ใช่ใช่
อ่าฮะ
อ่า
เออได้อารมณ์เพราะว่าเนี่ยพอคือพอตอนทานใช่ไหมคะเราเรามีความรู้สึกของ texture ของเนื้อกับพวก
อืม
อ่า
กลิ่นของพวกนี้ใช่ป่ะแต่เนี่ยพอหยุดทานปุ๊บอะ
ครับ
after อะคือมันมีกลิ่นที่
ยังมีรสชาติค้างอยู่อืม
ใช่ มีกลิ่นของ smoke ของเนื้อกับ smoke ของเบคอนอะที่มันยังค้างอยู่แบบข้างในอะ
สโมกครับ ครับ อืม
อ่
เก่งนะคะ
อื
า
เชฟขอบพระคุณนะคะ
โอ้เป็น
อร่อยค่ะ
ครับ
นักทานตัวยงนะเนี่ยสามารถพูดออกมาได้ขนาดนี้
ครับใช่ ใช่ใช่
ใส่แดรคิวล่าค่ะ
อ่ากลั่นออกมาจริงๆเลย
อาฮะ ครับ
ค่ะ
อ่ะเชฟเอียนครับผู้ชมทางบ้านอยากจะทำเพิ่มเติมติดตามยังไงดีครับ
ครับ คุณผู้ชมครับหลังจากจบรายการนะครับอยากจะรู้วิธีขั้นตอนการทำนะครับถ้ามียิ่งยิ่งมีแบบเตาย่างถ่านนี่ก็ยิ่งหอมได้กลิ่นหอมมาอีกแบบ
อ่า
อืม
หนึ่งนะครับเข้าไปดูที่ Facebook Fanpage ของ The Big Kitchen นะครับจะบอกวิธีทำนะครับแล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่เราใช้นะครับผมแต่ถ้าสมมุติอยากดูเราสามคนนะครับไม่ว่าทั้งสับทั้งหั่นทั้งช็อปนะครับมีพวกเครื่องเทศอะไรต่างๆนี่เลยครับผม
อ่า อ่าครับเราไปดูย้อนหลังเลยนะครับที่ YouTube Channel ช่องสถานีรักโลกครับทันทีที่จบรายการก็จะมีให้ชมทันทีนะครับวันนี้ต้องขอบคุณกิ๊ฟซ่ามากๆเลยนะครับ
ค่ะ ค่
ครับ
ที่มาทำให้รายการเรามีเมนูที่แบบ
ะ
อืมอืม
ของคนเป็นร้อยปีนะมาทำตรงนี้และเชฟเอียนสามารถเนรมิตขึ้นมาได้นะสุดยอดจริงๆผมว่าคุณผู้
ครับ ใช่
ค่ะ
ชมทางบ้านมีความสุขด้วยกับเมนูนี้
ครับผม
อืม
นะอ่า
ค่ะขอบพระคุณพี่แซกมากนะคะ
ครับ
อืม
ขอบพระคุณเชฟเอียนมากค่
ขอบคุณครับ
อ่าเรามาตามดูกันนะครับว่าเสาร์หน้าซุปตาท่านไหนจะมาอยู่ตรงนี้มา
ะ
อืม
เป็นเมนูพิชิตฝันที่จะให้คุณผู้ชมนั้นได้มีความสุขอย่างไร
อือฮึ
และเสาร์หน้า คริสต์มาสแล้ว
โอ
อือหือ
นะ
้
มาดูนะครับว่ารายการจะมีความสุขขนาดไหนและเมนูอะไรจะเป็นเมนูคริสต์มาสนั้นวันนี้เราสามคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้าบ่ายสองโมงครึ่งทาง
festive ค่ะ
Workpoint ช่อง ยี่สิบสาม สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ
เชิญกิ๊ฟซ่าต่อครับอืม
อืม
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด
เป็นยังไงบ้างคะเมนูของกิฟน่าทานหรือเปล่าถ้าใครอยากได้สูตรเมนูของกิฟนะคะหรือว่าเมนูอื่นๆเนี่ยสามารถกด subscribe นะคะที่ช่องสถานีรักโลกได้เลยตรงนี้